ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Tamiya Store at the Mall Lifestore Bangkapi แล้วนะครับ ถ้าทุกคนอยากมาเลือกซื้อประกอบแล้วก็เล่นโมเดล Tamiya นะครับ This is all in one เลยครับ Let's go! เดินเข้ามาก็แบบว่า ว้าวมากนะครับสำหรับใครที่เป็นสายต่อโมเดลนะครับ This is your dream อันนี้คือสวรรค์ของผมเลยนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่า Tamiya คือมีหลายอย่าง
ครับ
It's a lifestyle นะครับให้พี่มาอธิบายดีกว่าครับว่า
ครับผม ครับ
Tamiya Plastic Model มีอะไรบ้างครับ
จริงๆพลาสติกโมเดลมันมีเยอะมากเลยนะครับมีทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์เครื่องบินรถถังก็ขึ้นอยู่กับแต่หลายๆคนชอบ
ครับ อืม ครับ
ว่าชอบสไตล์ไหน
สมมติว่าถ้าเราผมเป็นมือใหม่ แล้วผมอยากมาเริ่มต่อพลาสติกโมเดลอะผมต้องต้องมีอะไรบ้างครับต้องเริ่มอะไรบ้าง
อ่าฮะ ครับ ถ้าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆอันดับแรกเลยคือโมเดลที่เราชอบ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกครีมตัดพวกกาวพวกสีบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนั้นครับอ่า
อืม อย่าไปคิดว่าเอออันนี้อันใหม่อันเก่า
อ่าใช่
เลือกอันที่เรา enjoy เพราะว่า
ใช่
ระหว่างต่อคือคือความสนุกคือไม่ใช่ต่อเสร็จแล้ว แต่ระหว่างต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะตอนตอนที่เรากำลังต่อเนี่ยแหละคือความสุขของเราอ่าเพราะฉะนั้นเราเลือกโมเดลที่เราชอบอันดับแรกครับผม
อืม อืม อืมใช่ โอ้ โอเคอ่ะถ้าพี่จะแนะนำ kit ตัวหนึ่ง พี่จะแนะนำตัวไหนครับ
ถ้าเป็น basic แล้วง่ายสุดเลยนะฮะก็จะเป็นโมเดลรถยนต์
ครับ อืม
โมเดลรถยนต์จะอยู่จะอยู่ด้านด้านนี้ครับผม
อ๋อครับไปดู
โมเดลรถยนต์ อ่าเนี่ยอ่ะอย่างง่ายๆเลยฮะซูบารุ ซูบารุตัวเนี้ยครับผม
อ๋ออันนี้หลาย ๆ คนก็น่าจะเป็นแบบ
ใช่
ทุกคนก็น่าจะ love นะ iconic มาก
ตัวนี้ ตัวนี้ที่ที่ดีที่สุดเพราะว่าสติกเกอร์น้อย
อืม อ๋อ yes
อ่าอ่าอ่าถ้าเราถ้าเราพูดถึงอ่ะสติกเกอร์
ครับ
เยอะสติกเกอร์น้อยใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้จะเป็นรถแข่ง
อ่าครับ
รถแข่งเนี่ยเวลาเราติด decal ติดสติกเกอร์มันจะเยอะ
อ๋อ มันก็จะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบใส่สติกเก่อร์แบบนี้
ใช ใช่ก็คือสีอาจจะต้องทำเยอะหน่อยแต่อันนี้ก็คือจะเป็น
อืม
basic เพราะฉะนั้นมือใหม่ ที่คิดว่าอยากจะเริ่มเล่นโมเดลก็คือต้องเป็นรถบ้าน
อ่า ที่แบบไม่ค่อยมีแบบสติกเกอร์
ใช่
decal
ใช่ใช่
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ครับครับอืมมีเยอะครับผมก็จะมีพวกเครื่องบินด้วย
แล้วแน่นอนนะครับ ขวัญใจเด็กๆก็คือรถบังคับ สมมติว่าผมชอบรถคันนี้นะครับ
อ่า ฮะ
อ่า คือยังไงมั่งนะครับ
อ่าเราเราชอบคันนี้อ่ะ
อ่า
สีอะไรพวกนี้อ่ะตัวๆนะครับเดี๋ยวผมขอ
อ๋อเอาเปิดเลยใช่ไหมครับโอเค
ก็เปิดไปได้เลยฮะ นี่
ว้าว อ๋อ
เนี่ยฮะ
อันนี้คือแบบ
ครับ อันนี้ฮะก็จะมีเรื่องการทำสีตัดสติกเกอร์อะไรพวก้นี้ฮะมันมันสนุกอยู่ตรงนี้ฮะ
โอ อันนี้ความพิเศษคือเขาเป็นรถบังคับ เพราะว่าเราจะมาปรับ
ใช่
modify เครื่องยนต์ได้ใช่ไหมครับ
อ่าได้ชุดแต่งมีเยอะมาก
อืม
เหมือนจริงๆอะฮะเหมือนรถจริงๆก็คือเราซื้อไปแล้วก็ไปแต่งเพิ่มเติมเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อใส่ชุดเลี้ยวให้มันเลี้ยวได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อือหือ และนี่ก็คือไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับ
ครับ
Mini โฟร์ ดับเบิลยู ดี ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้จักครับ พี่ช่วยอธิบายหน่อยครับว่า Mini โฟร์ ดับเบิลยู ดี คืออะไรครับ
อ่า Mini โฟร์ ดี คือ อ่าถ้าเป็นสมัยก่อน
ครับ
อันนี้คือจะ popular มากผู้คนรู้จักว่ามีการ์ตูนด้วยสมัยก่อนนะคือจริงๆ
อืม
Mini โฟร์ ดี คือเป็นรถที่มันวิ่งในราง
ครับ
เวลาเขาแข่งขันกันก็จะมีเป็นลู่ฮะเป็นมาเป็นลู่เป็นรางเงี้ย
อ๋อ แข่งอ่า
แล้วเราก็จะไปปล่อยในราง
ซึ่งอันนี้คือเราก็จะเลือกจากกล่องหรือสไตล์ที่เราชอบ
ใช่
ความพิเศษของเขาคือว่าเรามา customize ได้ใช่ไหมเรามาปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างฮะ
โอ้เปลี่ยนได้เยอะมากเปลี่ยนได้เยอะมากครับอย่างเปลี่ยนมอเตอร์บ้างกันชนที่เป็นอยู่ข้างหน้าข้างหลังชุด
โหขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อ่า ครับ
roller อะไรพวกนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้
ถ้าพูดถึงเรื่องของพระเอกของ โฟร์ ดับเบิลยู ดี คือคือคันไหนครับ พระเอกเลย
ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม อันนี้เลย
Sonic Saber
อ่าเพราะว่ายุคเก้าสิบเป็นยุคที่แบบว่าจะมี
booming ที่สุด
จะมีอยู่สองคัน
อืม
จะมีอยู่สองคันอ่ะสีแดงสีน้ำเงินนี่แหละที่แข่งกันอะไรเงี้ย
อ๋อแดงกับน้ำเงิน ซึ่งที่จริงแล้วผมก็ เห็นอันที่ผมชอบแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ <laughs> ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าอ่าแชสซีของเขาสวยเป็นแนวโครมนะฮะ คืออันนี้ตรงเนี้ยคือจะมีสติ๊กเกอร์แต่อะไรแบบเนี้ย
แต่บอกได้เลยว่าเป็นชัสซีที่ขายดีที่สุด
อืม
แสดงว่าเลือกแสดงว่าเลือกถูก
ขอบคุณครับ มาทางนั้นเดี๋ยวเรามาลองต่อ Mini โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวแรกของผมดีกว่าครับ ต้องดูคู่มือจริงๆครับ ผมจะติดเป็นนิสัยแบบว่า เออ มันเป็น pattern ที่ว่า เออ ตอบแบบนี้ก็ตอบมา ก็ต้องตอบแบบนี้สิ ไม่ได้ครับ เราคิดแบบนั้นไม่ได้ ใส่ไว้ข้างใต้นี้ แล้วก็นอนไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตัวส้มไว้ตรงนี้ ปุ๊บ โอ้เนี่ย mechanic แค่นี้ก็เห็น mechanic แล้ว ดูตรงนี้นะฮะ ส้มเนี่ยทำแถบเนี่ย นี่เขาก็หมุนด้วย เห็นไหม นี่นะ ดี หนึ่ง เราก็ดูตรง runner นะฮะ ดี หนึ่ง ซึ่งก็คืออันนี้ คือรอบแรกก็จะห่างประมาณนี้ปุ๊บเพื่อให้ตัว runner หรือชิ้นส่วนมันออกจาก runner เสร็จแล้วก็ตัดใกล้เคียงสุดเพื่อไม่ให้เป็นรอย แต่ว่า you know what ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ สวย ภูมิใจมากครับ คือระหว่างต่อเราแบบว่าลุ้นว่าเอ๊ะจะออกมาดีหรือเปล่าออกมาสวยหรือเปล่า แล้วก็อันเนี้ยผมภูมิใจกับเขามากๆนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยผ่านไหมครับ
อือหือไหนขอดูขอดูขอดู
โอ้โห โอเคไหมครับ
โอ้โหเก่งมากฮะโอ้โห
<laughs> ผมอะสนุกกับเขามากเลย คือ
ครับ
ถ้าถามจริงนะตอนแรกผมคิดว่าง่าย แต่กลายเป็นว่ามันจะมีบางจุดบางอย่างที่จะแบบว่าต้องใช้ skill เพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง แต่ว่า
ครับ
สนุกแล้วก็ประทับใจมากนะครับว่าผมได้ต่อรถมินิ โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันแรกของผมที่นี่ครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมสนุกมากๆ ซึ่งถ้าพี่บอกว่าโอเคก็ ไปแข่งกันดีกว่าไหมครับ
ไปลุยเลย
โอเคครับ เดี๋ยวพี่มาอธิบายเรื่องของรางที่นี่หน่อยได้ไหมครับว่าเขาแข่งกันยังไงครับ
ครับ รางของเรามันจะมีอยู่สามสามช่อง
ครับ
ก็คือจะมีสามเลน
ครับ
รางเราก็จะมีตัวสลับเลนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าผมปล่อยรางที่หนึ่ง
อืม ครับ
ครบสามรอบเนี่ยต้องกลับมาเลนเดิมเป็นรางที่หนึ่งเหมือนเดิม
อ๋อ
ซึ่งซึ่งถ้าใครมาเร็วกว่าแล้วก็ ชนจุดสตาร์ท รอบที่สามรอบสุดท้ายก่อนคนนั้นชนะ
อ๋อ simple นะครับ แต่ที่จริงแล้วก็อาจจะไม่
ครับ
simple ก็ได้
ใช่เพราะว่าคือหนึ่งรถถ้ามันเร็วไปมันก็มันจะหลุด
อ๋อ คือ
ช้าช้าไปก็โดนคนอื่นแซงเข้ารอบ
อ๋อเพราะเพราะว่าถ้าเร็วไม่ได้แปลว่าดีตลอด
ใช่ คือไม่ใช่ว่าเร็วแล้วชนะนะเร็วเร็วแล้วโอกาสหลุดก็มีมีสูง
ครับ หลุดก็แพ้เลย
หลุดก็แพ้เลยอย่า
โอเคครับมา
ครับ
เรามา
โอเค อ้าวพร้อม
ครับ one two three go
โอ้ โอ้โห ทำไมรถผมช้า
โอ้ยไม่ไม่รถชาร์จไม่ได้เนี่ย้
โอ ยอันนี้คือรอบที่หนึ่งครับ
รอบที่หนึ่ง
รอบที่สอง
โอ้ต้องนับแล้วใช่ไหมฮะ
เหลือรอบรอบสุดท้ายครับ
โอ้ ตอนแรกครับผมคิดว่ารถผมว่าก็จะหลุดเลย <laughs> ต้องมานั่ง modify
อ่าฮะ
แต่กลายเป็นว่าที่จริงแล้วอ่ะ out of box ต่อเสร็จปุ๊บคือมาแข่งได้เลยมาเล่นกับตัว Mini โฟร์
มา ใช่
ดับเบิลยู ดี ได้เลยนะครับ ซึ่งพี่อ่อนผมให้ผมแน่นอนเลยนะ
ไม่ได้ห่อนฮะจริงๆมอเตอร์มอเตอร์พังฮะ
<laughs> อ่า จริงๆมอเตอร์พังโอเคก็ต้องไปปรับเปลี่ยนมอเตอร์
ใช่
modify ต่อ
ใช่ ใช่ครับ
ในนี้คือความสนุกของการสร้าง Mini โฟร์
ครับ
ดับเบิลยู ดี ครับ เรียกได้ว่าเลยนะครับว่า Tamiya Store นี่คือมีครบทุกอย่างนะครับ มาเลือก kit ของเราแล้วก็มาต่อแล้วก็เล่นที่นี่ได้เลยนะครับ เป็น community ที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจมาที่นี่จะมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับ
มีมีครับผมมีมีโปรโมชั่นด้วยครับผม
ในเดือน
เดือนเดือนเมษายนฮะก็คือถ้าใคร
อ๋อเดือนเมษายน
ชมทางรายการ
อ๋อดูรายการ TKN Tech Know Now ก็
ครับผม
มี discount promotion ให้ทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมแค่แค่เดินเข้ามาที่ร้านแล้วก็บอกว่าดูรายการนะ
น่ารักมากเลย อืม อุ้ย
แล้วก็เราก็จะลดให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ได้ครับ เดี๋ยวผมเดินเข้ามาบอกผมดูรายการผมมาครับ แล้วผมจะซื้อไปหมดเลยครับ
ครับผมแล้วก็เราก็มีฝากประชาสัมพันธ์เพจ Tamiya The Mall Bangkapi นะครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เฉลิมมากนะครับที่มาเปิดโลก
ครับขอบคุณครับ
Mini โฟร์ ดับเบิลยู ดี ที่ Tamiya Store at the Mall Lifestore Bangkapi ครับ